สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องจันดงพาเลาะครับพี่น้อง เมื่อนี้เอารูปเห็ดสวยๆมาฝากครับพี่น้อง นี่เห็ดละโงกครับพี่น้อง อันนี้เห็ดเพิง น้ำหวานครับเห็ดเพิงหวานครับพี่น้อง เห็ดเพิงหวานครับอันนี้ก็แม่นครับ เห็ดเพิงยูคาครับตัวนี้ เห็ดเพิงยูคาอันนี้เห็ดเพิง เห็ดเพิงหวานครับพี่น้อง เนี่ยเบิ่งครับเบิ่งไกลๆซูมเบิ่ง นี่ก็เห็ดเพิงหวานครับเพิงหวานยูคานะครับพี่น้องตัวนี้ เห็ดเพิงหวานยูคาครับ นี่ก็แม่นครับเห็ดเพิงหวานยูคาครับ ไปเก็บอยู่ป่าบันหวายครับ ที่ไปเก็บสามคนครับแม่ปิกกับน้องหน่อยนะครับ เห็ดเพิงหวานยูคาครับ นี่แต่ดอกงามๆครับ ครับซูมเข้าไปใกล้ให้งามครับ เห็ดผึ้งหวานยูคาครับ เมื่อนั้นได้หมูใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องได้หมูใหญ่อยู่ ได้แกงบางใหญ่นึงเกือบเต็มตาพอละ ไปเก็บอยู่ป่ายูคาส่วนใหญ่เห็ดประเภทนี้สิออกเฉพาะ อยู่เหงายูคาที่ตัดแล้วนะครับต่อยูคา ต่อใหญ่ๆนะครับต่อน้อยบ่ค่อยออก คันต่อใหญ่ๆเพิ่นตัดไว้แล้วนี่มันมักสิออกครับ เห็ดผึ้งหวานยูคา นะครับ ดอกสวยๆเลย ครับพี่น้อง รสชาติมันก็จะคล้ายครับเห็ดตับเต่าครับเห็ดเผิงตับเต่า อันนี้เห็ดอ่า อันนี้เห็ดเผิง อ่าอันนี้เห็ดตะไคร้เขียวครับ เห็ดไข่เขียวครับ เห็ดตะไคร้เขียว บางหม่องก็เอิ้นว่าเห็ดไข่ซื่อนะครับบางหม่องก็เอิ้นว่าเห็ดตะไคร้นะครับ
เห็ด
อันนี้เห็ดเผิงเห็ดเผิงเข่า
เห็ดเผิ้งตอง
เห็ดเผิงตองครับอันนี้เห็ดปวกครับ เห็ดปลวกอันนี้เห็ดไข่เขียว นะครับดอกงามเลยครับพี่น้องสีสันงามครับ ครับเห็ดไข่เขียว สีสันสวยๆเลย อันนี้สามดอกคือน้ำกันนะครับ เห็ดไข่เห็ดอ่ากอกอแดงนะครับ อันนี้เห็ดละโงกละโงกเหลืองครับ ละโงกส้มอันนี้เห็ดไข่ครับ ไข่เขียว ส่วนใหญ่เห็ดไข่เขียวก็สิอยู่ป่า อ่าคำขันแก้วครับ อันนี้ก็ไข่เขียวครับอันนี้เห็ดปวกครับพี่น้องอันนี้เห็ด
เห็ดปลวกเห็ดปลวกขึ้นเป็นหมู่บักใหญ่แล้วครับ
อ่า เอ่อ
อันนี้เห็ดไข่ครับไข่ขาวไข่เขียวขึ้นนำกันเลย
โอ้ยสั่งลืมสื่อคำว่า <laughs> เห็ดไอ้เอียงก็
อันนี้ไข่เขียวครับพี่น้องอยู่ป่าบ้าน อ่าคำเขื่อนแก้วครับ บ้านกูจานครับ อันนี้ก็แม่นครับ ป่ากูจานนะครับ
สวยๆเลยครับดอกนี่สมบูรณ์ดีครับพี่น้องนี่แหละคือพระเอกเลยดอกนี่ อันนี้ดอกตูมนะครับ ส่วนใหญ่ละเห็ดไข่สิอยู่ป่า บ้านกุจานนะครับ อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสครับแมนเบิดเลยครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นป่าบันพับครับนี่ มาจากป่าบันพับ อันนี้มันกุจานครับเห็ดไข่เขียว เห็ดไข่ขาวครับ อ่าที่มันหมดมืดนี่คือไปเก็บตาเศร้านะครับพี่น้อง ที่หมดมืดนี่คือเขาไปเก็บตาเศร้า นี่คือกอแดง เห็ดละโงกเหลืองครับพี่น้อง อันนี้ก็ อยู่ป่าคำเขื่อนแก้วครับ อ๋ออยู่นี่วัดป่าศรีสุนทรครับพี่น้อง วัดป่าศรีสุนทร อันนี้ก็อยู่บันดูธงครับพี่น้องนี่ อันนี้ก็ดูธงครับ เห็ดไข่เขียว อันนี้ก็แมนครับ มาจากดูทุ่งครับ อันนี้เห็ดกอแดงก็มาจากหม่องเดียวกันแล้วครับพี่น้อง ไข่เขียว บ้านดูทุ่งนะครับ บ้านพับ อันนี้จากบ้านพับครับยโสครับอำเภอเมืองยโส เห็ดไข่เขียว จากบ้านพับยโสนะครับ นี่ก็แมนครับ ทั้งเบิดนี่คือ ส่วนใหญ่ก็สิมีอยู่ป่าคำเขื่อนแก้วแล้วก็ป่าบ้านพับยโส นะครับเห็ดตะไคร้นี่ครับ เห็ดตะไคร้เห็ดกอเห็ดละโงกนะครับ นี่ส่วนนี้อันนี้คือปลานี่ปลาอยู่ บ้านสังทอนะครับ บ้านสังทอครับ พี่น้อง อันนี้เห็ดเห็ดหยังไม่ปิ๊กเนี่ย
เห็ดตะแห
เห็ดตะแหเห็ดไข่ขาวครับพี่น้อง อันนี้เห็ดหยังไม่ปิ๊ก
เห็ดไข่เขียว
อยู่ป่าใดเอา ป่าคำเขื่อนแก้วครับพี่น้อง นี่ครับส่วนใหญ่อยู่ป่าคำเขื่อนแก้วนะครับนี่ดอกงามๆนี่ครับผมจำได้อยู่ นี่เห็ดกอเนี่ยสิอยู่ป่าบันพับครับ นี่ อันนี้ก็ป่าบันพับครับเนี่ย อันนี้ดอกแห้งงามครับบันพับครับเนี่ย
คำเขื่อนแก้ว
คำเขื่อนแก้วบ่ดอกนี่
อืม
โอ้ครับแม่นแม่นแม่น ดอกนี้สวยครับ นี่เห็ดหยังเนี่ย
เห็ดไข่เขียว
ไข่เขียว อู้นี่ครับยังสวยครับพี่น้อง อยู่ป่าบันพับเด้อนี่อยู่โพ้นครับ จำได้ว่าอยู่โพ้นหนึ่งกับป่าบันพับครับ
อืม อืม
อันนี้อยู่ป่าคะนาครับอำเภอ ยังก็อยู่สังขะอันนี้อยู่บุญทลิกครับบ้านสังหอมครับ
สังขะ
นี่ครับเห็ดละโงกนี่ก็อยู่บุญทลิกเด้อครับเด้อ อยู่ป่าสังหอมนะครับจังหวัดอุบลครับ นะครับ อยู่บ้านสังหอมครับ อำเภอบุญทลิกนี่แม่นเบิดครับเนี่ย มาจากบ้านสังหอมเบิดครับนี่อำเภอบุญทลิกเด้อครับนี่ เห็ดละโงกเห็ดสีแดงครับ สวยๆเลยครับพี่น้อง ครับสำหรับ